สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินชมพู่คังเซนมีเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวมีผิวหน้าแพ้ง่ายมาฝาก เป็นไอเทมที่อยู่คู่คังเซนมากว่า สามสิบ ปี นั่นก็คือชุดด็อกเตอร์คูค่ะ ชุดนี้มี สอง ชิ้นสบู่และครีมบำรุง เรามาเปิดกระปุกครีมดูเนื้อครีมกันเลยนะคะ เนื้อครีมมีสีเหลือง ทาบำรุงผิวหน้าได้ทุกวันเช้าและก่อนนอน หมดปัญหาสิวเรื้อรังและสิวจากเชื้อไรดีโมเด็กด้วยสารเดโมดิซิดีน ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญของผลิตภัณฑ์ดรคู ผู้ค้นพบสารเดโมดิซิดีนคือดรคูคุยซุน ผู้อำนวยการด้านโรคผิวหนังแห่งมหาวิทยาลัยการแพทย์ชิงเต่าประเทศจีน เรามาดูหน้าตาของเจ้าตัวเชื้อไรดีโมเด็กหรือไรมนุษย์กันเลยนะคะ demodex เป็นสิ่งมีชีวิต แปด ขาขนาด ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร มีวงจรชีวิตอาศัยอยู่บนใบหน้าและหนังศีรษะของมนุษย์แทบจะทุกคน โดยจะคอยกัดกินไขมันบริเวณรูขุมขนจนหมดเกลี้ยงจนอาจเกิดทำให้ผิวหน้าระคายเคืองเกิดผื่นแดงจนเป็นสิวเรื้อรัง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เชื้อไรดีโมเด็กไม่ได้เป็นอันตราย แต่ถ้ามีเจ้าตัวไรนี้มากเกินไป ก็อาจเกิดผลเสียตามมา ผิวหน้าเป็นผื่นแดง แห้งเป็นขุยมีอาการคัน ผมร่วงมีรังแคหนังศีรษะล้าน กลไกการยับยั้งและกำจัดเชื้อไรดีโมเด็กใช้สบู่ดรคูทำความสะอาดใบหน้าและทาครีมบำรุงทุกวัน เชื้อดีโมเด็กจะตายภายใน สิบสี่ วัน โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือระคายเคืองผิวหน้า เพราะเป็นสารสกัดสมุนไพรจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ